เมื่อนักเรียนตำรวจคู่หูสองคนที่ดันไปเห็นเหตุการณ์ลักพาตัวเข้า แถมยังต้องเข้าไปพัวพันอีกด้วย พวกเขาจะทำอย่างไร ติดตามได้ใน Midnight Runner เที่ยงคืนนี้ต้องวิ่ง ที่โรงเรียนตำรวจวันนี้เป็นวันประถมนิเทศ ครูฝึกสาวประกาศให้ตำรวจใหม่บอกลาครอบครัวที่มาส่ง และเตรียมตัวตัดผมเพื่อเข้ารับการฝึก แม่ของคีจุนได้บอกลาและกำชับให้ดูแลตัวเองดีๆ แต่ฮียอนดูเหมือนจะไม่ค่อยสนิทกับพ่อสักเท่าไหร่ คีจุนหวงจอนของตัวเองมาก กำชับกับช่างตัดผมให้เอาออกนิดเดียว ฮียอนที่รอคิวอยู่ ยืนมองด้วยความเอือมระอา คีจุนที่เห็นสีหน้าก็ไม่ถูกชะตากับฮียอนเลย การฝึกในครั้งนี้จะฝึกแค่สองสัปดาห์เท่านั้น ที่ผ่านมาบางคนทนไม่ได้ลาออกก่อนกำหนดก็มี ครูฝึกได้ประกาศให้ทุกคนแต่งตัวเต็มยศ ให้เวลาแค่สามนาที หากใครมาช้าจะโดนลงโทษ ทุกคนรีบแต่งตัว การฝึกเริ่มต้นขึ้น หากพวกเขายังทำไม่พร้อมกัน จะได้เริ่มนับใหม่ไปเรื่อยๆ ที่โรงอาหาร คีจุนขอไส้กรอกเพิ่ม แต่ไม่ได้ เพราะมันกำหนดให้ได้แค่คนละสองชิ้น แบ่งๆให้เท่ากัน เขาเห็นฮียอนไม่กินไส้กรอก จึงถามเพราะสงสัย ฮียอนเป็นเด็กเนิร์ดที่มีความรู้รอบตัวมาก เขาบอกข้อเสียของการทานไส้กรอก สุดท้ายมันจะไปจบที่การเป็นมะเร็ง คีจุนรีบจิ้มไส้กรอกของเขาไปกิน ทั้งที่ยังไม่ขออนุญาต ฮียอนได้แต่ทำหน้าเหวอกับการกระทำของคีจุน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการฝึก ด่านสุดท้ายที่พวกเขาต้องเจอคือการวิ่งขึ้นภูเขา หากใครที่วิ่งถึงยอดเขาและวิ่งกลับมาที่ฝึกภายในหนึ่งชั่วโมง จะได้รับการเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัย ถ้ามาไม่ทันหรือวิ่งไม่ถึงบนภูเขาจะถูกตัดสิทธิ์ทันที ระหว่างทางวิ่งขึ้นเขา ฮียอนสะดุดล้ม ขาพลิก เขาขอให้เพื่อนร่วมฝึกที่กำลังวิ่งผ่านช่วย แต่เพื่อนกลัวไม่ทันรอบจึงวิ่งต่อไป คีจุนวิ่งมาเจอ เขากำลังจะเดินหน้าต่อ ฮียอนเอาเรื่องไส้กรอกมาทวงบุญคุณ เขาไม่สนใจฮียอน เอาเนื้อฮันอูมาล่อต่อ ฮันอูคือของดีประเทศเกาหลีใต้ มีรสชาติอร่อยและราคาแพง ฮีจุนยอมให้เขาขี่หลัง แต่ไม่ทันไรก็ร่วงไปนอนบนพื้น เพื่อนร่วมฝึกที่มารวมกันเกือบครบแล้ว เหลือแค่พวกเขาสองคน สุดท้ายในที่สุดพวกเขาก็มาถึง ครูฝึกโมโหเพราะคิดว่าพวกเขามัวแต่เล่นจนมาไม่ทันเวลา ฮียอนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ครูฝึกสั่งลงโทษเพื่อนทุกคนที่เจอฮียอนล้มแต่ไม่ช่วย ด้วยการให้วิ่งขึ้นเขาไปอีกรอบ สุดท้ายถึงแม้พวกเขาจะมาไม่ทันเวลา แต่น้ำใจที่ตำรวจต้องบริการประชาชน ที่เขาช่วยเพื่อนทำให้ทั้งคู่ผ่านเข้ารอบ คีจุนสงสัยที่ฮียอนนั้นฉลาดมาก ทำไมถึงไม่เลือกสายวิทยาศาสตร์ เลือกเป็นตำรวจทำไม ฮียอนเขามองว่าสายนั้นง่ายเกินไป ตำรวจท้าทายมากกว่า เหตุผลที่คีจุนเลือกเรียนตำรวจเพราะค่าเทอมฟรี และแม่เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อยากช่วยแม่ลดค่าใช้จ่าย สุดท้ายจากที่เกลียดขี้หน้ากัน ทั้งคู่ตกลงที่จะเป็นเพื่อนซี้กันแทน สองปีต่อมา ที่ห้องเรียนพวกเขาได้เรียนกฎการลักพาตัว วิชาเทคนิคการป้องกันตัว ที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แจโฮเพื่อนในห้องได้นำรูปสาวสวยมาอ้าง และบอกว่าคือแฟนของตัวเอง พวกเขาทั้งคู่สนใจ แต่แจโฮแค่เอามาอ้างให้อิจฉาเล่น ไม่ยอมบอกวิธี และเยาะเย้ยทั้งสอง ก่อนจะเตรียมตัวเรียนการฝึกต่อไป คีจุนเค้นเอาข้อมูลที่หาแฟนของแจโฮ จากการงัดเทควันโด ถ้าไม่บอกคงขาดอากาศหายใจ เมื่อได้ข้อมูล เขารีบไปบอกสถานที่กับฮียอน แต่ผับที่ใช้หาสาวนั้น ค่าเหล้าแพงมาก และยังต้องจ่ายค่าเข้าด้วย พวกเขาไม่มีเงินเลย เลือกที่จะจ่ายแค่ค่าเข้า และแม่สั่งเหล้าแทน ฮียอนงงสาวที่ไหนจะมาชอบ แม่ของคีจุนเคยบอกว่าแค่ยิ้มหล่อๆสาวก็ชอบแล้ว พอฮียอนฝึกยิ้มเหมือนกับการแยกเขี้ยวซะงั้น เสื้อผ้าในการออกเดทมีแค่ตัวซอมซ่อ พวกเขาไปยืมแบบไม่ขอจากแจโฮ แลกกับการได้ทุ่มคีจุนต่อหน้าทุกคน แจโฮคิดว่าคุ้มสุดๆ ที่ทางเข้าผับ คนปกติเขาก็โชว์บัตรประชาชน แต่สองหนุ่มคนซื่อโชว์บัตรตำรวจ การ์ดตรวจคนเข้าก็งง โชคดีที่วันนี้มีดารามาด้วย การ์ดรีบออกไปกันแขกทำให้พวกเขาเข้างานได้ ไม่งั้นคงจะไม่ได้เข้าแน่ๆ ฮียอนเข้าไปจีบสาว ไม่รู้ว่าเป็นการเข้าหาหรือคุกคามสาวกันแน่ แต่ที่แน่ๆไม่ได้สาวกลับแน่นอน คีจุนเข้าไปจีบสาวและบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจ สาวรีบเดินหนีอย่างเร็ว นกไปอีกหนึ่งราย มีสาวเมามากชวนฮียอนไปเต้น ในระหว่างเต้นเกือบโดนตบเพราะผัวเขามาตาม คีจุนไม่ยอมแพ้ เข้าไปจีบสาวใหม่อีกคน พอคุยไปสักพัก ยังไม่เข็ดที่บอกว่าเป็นตำรวจ สาวใจดีเธอจึงบอกกับเขาว่างานไส้แห้งและเดินจากไป ตอนนี้คีจุนน่าจะรู้แล้วว่าไม่ควรพูด ฝั่งตรงข้ามที่มีหนุ่มหน้าตาดี มีสาวล้อมรอบกายเต็มไปหมด เขาได้แต่อิจฉาทั้งสองตัดสินใจออกมาจากผับ คีจุนเริ่มไม่มั่นใจที่จะทำอาชีพตำรวจ เขามาเรียนเพราะจน เพื่อนก็จับพลัดจับผลูมา ทนมาอีกตั้งสองปี แค่สองปีก็จะจบแล้ว จะลาออกก็เสียดาย ถ้าเรียนต่อไปก็ได้เป็นตำรวจ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าอยากเป็นจริงๆไหม หลังจากออกจากร้าน เขาเจอกับสาวสวยเดินผ่าน เขาได้พนันกันว่าหากเธอหันมา มันคือสัญญาณจากพระเจ้าแน่ๆ เขาหันกลับมาจริงๆ พวกเขาตัดสินใจเดินตามเธอไป ในระหว่างที่เป่ายิ้งฉุบอยู่ว่าใครจะเข้าไปจีบก่อน สาวสวยโดนตีหัวจนสลบ เธอถูกลักพาตัวขึ้นรถ พวกเขารีบวิ่งตามให้ทัน คนหรือจะสู้รถได้ แต่นอนแอ้งแม้งอยู่บนถนน คีจุนรีบโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจให้รอที่เกิดเหตุ เดี๋ยวจะรีบตามมา แต่พวกเขามาที่สถานีเองดีกว่า น่าจะเร็วกว่าการรออยู่ที่เกิดเหตุ ที่สถานี รุ่นพี่ให้เขารอที่นี่ เพราะมีทายาทเศรษฐีโดนจับตัวไป ฮียอนอ้างกฎการลักพาตัว แต่รุ่นพี่ไม่สนใจ คำสั่งเบื้องบนสำคัญกว่าเสมอ เหลือเวลาอีกแค่เจ็ดชั่วโมง ก่อนจะถึงช่วงวิกฤตของการลักพาตัว พวกเขาตัดสินใจที่จะออกปฏิบัติการเอง แต่เป็นแค่นักเรียนตำรวจ จะขอเช็คโทรศัพท์ ดูกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้ เลยเลือกที่จะไปดูจุดเกิดเหตุ เผื่อมีหลักฐานอะไรให้ตามสืบต่อ มีต๊อกบกกีตกอยู่บนที่พื้น เธอน่าจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแน่นอน และต้องซื้อแถวบ้านแน่ๆ พวกเขาตามหาร้านต๊อกใกล้ๆ ฝั่งสาวสวย เธอลืมตาตื่นขึ้นมาแต่ยังมึนๆอยู่ คนร้ายลักพาตัวคุยกับปลายสายว่า อยากได้ค่าจ้างมากกว่าคราวที่แล้ว พวกมันไม่ได้ลักพาตัวแบบนี้เป็นครั้งแรก และถ้าไม่จ่ายมากไปกว่าคราวที่แล้ว จะไม่ได้ตัวเธอ ฮียอนกับคีจุนออกตามหาร้านต๊อกหลายร้าน แต่ไม่มีร้านไหนที่เป็นเจ้าของเลย ในที่สุดก็หาเจอ เจ้าของร้านต๊อกรู้แค่ว่า เธอเป็นนักศึกษาสาว และให้เบาะแสต่อไปคือที่ทำงานของเธอ ฮียอนเห็นทางเข้าใต้ดิน เขาคิดว่าเธอทำงานที่ร้านแคะหู มันคือร้านที่หนุ่มๆถ้าพูดถูกใจ เธอจะให้จับนมฟรีๆ พวกเขาเป่ายิ้งฉุบที่จะเข้าไปสืบต่อ ฮียอนแพ้ต้องเป็นฝ่ายลงไปสืบ คีจุนที่เฝ้าต้นทางอยู่ข้างบน เห็นหนุ่มซูดมาม่าน่าอร่อย เขาห้ามใจแล้ว และพยายามไม่สนใจ แต่หนุ่มหยิบฮอทดอกของโปรดของเขาขึ้นมา เขาทนไม่ไหว ปล่อยฮียอนไว้ในนั้น แล้วออกไปกิน เพื่อนเกร็งกับนักเลงแทบตาย ไอ้หนุ่มคีจุนซดมาม่าอย่างชิล สาวบริการแคะหูเข้ามา ฮียอนเข้าไปนอนบนตักเธอให้บริการ ความซวยมาเยือน ตำรวจกำลังจะลงไปเช็คบริการแคะหู ฮียอนรีบเข้าไปขวาง เขาตะโกนว่า พวกกาก พูดครั้งแรกตำรวจห้ามใจไว้ และจะทำเป็นไม่สนใจ เขาวิ่งมาพูดซ้ำสอง ตำรวจทนไม่ไหววิ่งไล่คีจุน ฝั่งฮียอนฟินกับการแคะหูจนไม่สืบเรื่องของสาวสวยต่อเลย เมื่อได้สติ เขาเข้าเรื่องสาวสวยทันที เธอชื่อว่ายุนจอง และอายุแค่สิบแปดปี ฮียอนไม่เข้าใจว่าจ้างเด็กไม่บรรลุนิติภาวะมันผิดกฎหมาย เขาคงจะลืมไปว่า งานนี้มันก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน พวกเขามาที่ห้องพักของยุนจอง ตามที่สาวแคะหูให้มา มีหนุ่มผมทองเปิดประตูให้ คีจุนไปแนะนำตัวว่าเป็นตำรวจ หนุ่มผมทองรีบงัดหน้าต่างด้านหลังหนี ฮียอนวิ่งตามจนเจอ เขาใช้ท่าป้องกันตัวที่มองว่าไร้ประโยชน์ในคาบเรียน น็อกหนุ่มผมทองที่มีมีดได้ ฮียอนเจอข้อความโอนเงินให้แล้วนะหนึ่งล้าน หนุ่มผมทองขายยุนจองให้กับพวกนั้นไป เขาสารภาพว่าแค่บอกชื่อเธอไปเฉยๆ ไม่มีเงินเขาเลยต้องยอมแลก เบาะแสต่อไปคือที่อยู่ตามนามบัตร พวกเขาเอาข้าวมาแลกกับการขอข้อมูลจากสาวร่วมห้องของยุนจอง ประมาณหนึ่งปีที่แล้ว ยุนจองหนีออกจากบ้าน เพราะโดนพ่อเลี้ยงทุบตี พวกเขาคิดว่ายุนจองน่าจะโดนจับไปค้าประเวณี เพื่อนร่วมห้องรู้ว่าหายตัวไป แต่แจ้งความไม่ได้ เพราะพวกเธอก็หนีออกจากบ้านเหมือนกัน คนขับบอกว่าที่นี่เป็นย่านคนจีนอาศัยอยู่ แทงกันฆ่ากันเป็นว่าเล่น ตำรวจก็ไม่อยากยุ่ง ระวังตัวกันไว้ให้ดี ทั้งสองยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ ถึงที่หมาย คีจุนขอโทรศัพท์ ฮียอนส่งของตัวเองให้ คีจุนสุดจะทนกับความงั่งของเพื่อน เขาขอของเด็กคนนั้น คีจุนโทรหาคนที่แชทเรื่องเงิน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เขารีบวางก่อนที่ปลายสายจะรับ นักเลงโต๊ะข้างๆโทรกลับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นที่โต๊ะของคีจุน นักเลงโต๊ะข้างๆรู้ตัว เข้ามาหาเรื่องพวกเขา พวกเขาโดนตบจนทนไม่ไหว ลุกขึ้นต่อยกัน คีจุนเอาไม้เสียบตูดนักเลงจนยอมบอกที่อยู่ของยุนจอง ฮียอนขึ้นไปเช็คข้างบน เจอเศษกระดาษบนขวดยาที่คนร้ายใช้ฉีดให้กับสาวที่ลักพาตัวมา ที่นี่มีเด็กสาวถูกลักพาตัวมาหลายคน พวกมันฉีดยากระตุ้น และเก็บเอาไข่ของเด็กสาว ระหว่างที่จะพาเด็กสาวที่อาการหนักไปส่งโรงพยาบาล พวกนักเลงแห่กันมาขวางไว้ ฮียอนต้านพวกนักเลงไว้ให้คีจุนรีบพาเด็กสาวไปส่งโรงพยาบาล แต่คีจุนวิ่งไปเจอทางตัน เขาวิ่งกลับมาช่วยฮียอน ที่ตอนนี้กำลังโดนนักเลงรุมกระทืบอยู่ เขาโดนอัดจนเละ ทั้งสองโดนจับมัดห้อยไว้ที่ห้องหนึ่ง ฮียอนฟื้นขึ้นมา ก่อนพยายามจะปลุกคีจุน พยายามจะถีบให้ปลุก ก็ถีบไม่ถึง เขาถุยเสลดใส่หัวคีจุนจนได้สติ คีจุนฟื้นเพราะมีอะไรไม่รู้ไหลใส่หน้า ฮียอนหลอกว่าหัวเขาเลือดออกเยอะ คีจุนสลัดตัวเองจนหลุด เขารีบช่วยฮียอนลงมา พอเปิดประตูจะหนี พวกนักเลงนอนกันเฝ้าเต็มประตูไปหมด ขณะที่กำลังย่องออกไปด้วยความเงียบ นาฬิกาข้อมือหมดเวลาดังขึ้น คีจุนปิดไม่ได้เพราะกดดัน เขายัดนาฬิกาเข้าปาก นักเลงสะดุ้งตื่น พวกเขารีบวิ่งหนีไปจนถึงสถานีตำรวจ พวกนักเลงจึงถอยกลับ พวกมันจะกลับไปเก็บเด็กสาวที่เหลืออยู่ออกจากพื้นที่ เขารีบแจ้งความให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ แต่เจ้าหน้าที่ขอเลขบัตรเพื่อทำตามขั้นตอนในการแจ้งความ คีจุนโมโหที่ความเป็นความตายของพวกเด็กสาวอยู่แค่เอื้อม ยังมาห่วงทำตามขั้นตอน เจ้าหน้าที่กลัวโดนทำร้าย เขายิงปืนไฟฟ้าช็อตทั้งสองจนสลบไป เช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์ได้มายืนยันตัวตนให้กับทั้งคู่ พวกเขารีบเล่าเรื่องเด็กสาวให้ฟัง อาจารย์เคยเจอเคสแบบนี้เมื่อประมาณปี สองพันเจ็ด มีแก๊งค้าไข่ของเด็กสาวอยู่ พวกมันจะจับเด็กมัธยมมาขัง ฉีดยากระตุ้นการตกไข่ แล้วเก็บเอาไข่ของพวกเธอไปขายให้กับคู่รักที่มีบุตรยาก พอมาถึงที่เกิดเหตุ พวกมันย้ายเด็กสาวออกไปจนหมด หลงเหลือไว้เพียงร่องรอยเท่านั้น เรื่องมันใหญ่เกินกว่าหน่วยลาดตระเวนจะทำได้ อาจารย์จะให้หน่วยสืบสวนมาทำต่อ แต่ต้องใช้เวลาตรวจสอบประมาณสองสัปดาห์ อาจารย์เคยสอนพวกเขาว่าตัวแปรสำคัญในคดีลักพาตัวคือเวลา มันก็จริง แต่ทุกหน่วยงานเขามีงานต้องทำ อาจารย์ขอให้พวกเขาวางมือ แต่ฮียอนไม่ยอมแพ้ เขาขอให้ช่วยแค่อีกเรื่องเดียว เขาจำทะเบียนรถของพวกมันได้ อาจารย์ยอมช่วย เขาโทรเช็ค แต่รถคันนี้ไม่ได้จดเลขทะเบียนไว้ หน่วยสืบสวนจะเข้ามาเคลียร์คดีนี้ในอีกหนึ่งเดือน เมื่อหมดหนทาง อาจารย์สั่งให้ทั้งคู่กลับมหาลัยไปเรียน ไม่งั้นจะโดนไล่ออก ที่ห้องอาบน้ำ ทั้งสองกำลังหาทางช่วยพาเด็กสาวออกมาแต่ไม่มีวิธีเลย แจโฮเข้ามาทวงเสื้อที่พวกเขายืมไป ฮียอนนึกออกแล้ว พ่อของแจโฮเป็นผู้บังคับบัญชาการ ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับการช่วยเหลือ รุ่นพี่จะช่วยตามสืบรถในภาพกล้องวงจรปิดให้ แต่พวกเขาต้องไปจับคนร้ายกันเอง ที่ชั้นใต้ดินของตึกแห่งหนึ่ง หัวหน้านักเลงลงมาเช็คสภาพไข่ของเด็กสาว แต่มันใช้ไม่ได้ เขาจะจับเธอไปแยกชิ้นส่วนแทน คีจุนกับฮียอนฝึกร่างกายให้เตรียมพร้อมกับการจับนักเลง รุ่นพี่โทรมาแจ้งเบาะแสต่อไป คือคลินิกสูตินารีเวชเอช ที่นี่รับทำกิฟต์ คือการดูดเอาไข่จากพวกเด็กสาวที่จับตัวมา นำมาผสมกับตัวอสุจิที่ผ่านการคัดเลือกแล้ว จึงจะฉีดเข้าไปในท่อนำไข่ให้กับคู่รักที่มีบุตรยาก มันสร้างโปรไฟล์ที่ดีให้กับเด็กสาว และหลอกว่าพวกเธอนั้นเต็มใจที่จะบริจาคไข่ให้ คีจุนกับฮียอนมาดักซุ่มที่คลินิก เด็กสาวถูกพาตัวมาเพื่อดูดเอาไข่ของพวกเธอไปทำกิฟต์ พวกเขาบุกเข้าไปช่วยเด็กสาวกันแค่สองคน กลุ่มนักเลงเข้ามาขวางไว้ ฮียอนพลาดโดนฟาดมือหัก หลังล้มพวกมันจนหมด เขาตรงไปที่ชั้นผ่าตัด ลิฟต์เปิดออกพร้อมกับหมัดที่ใส่เน้นๆที่จมูกของคีจุน หัวหน้านักเลงเข้าไปซัดพวกเขาจนเกือบจะแพ้ ด้วยสกิลของตัวละครเอกที่ติดตัวมา พวกเขาสามารถล้มหัวหน้านักเลงได้ และเข้าไปขวางการผ่าตัดของหมอที่ไร้จรรยาบรรณ เข้าไปหาพวกเด็กสาวที่เหลืออยู่ เมื่อไม่รู้จะช่วยออกไปยังไงหมด อาจารย์คือสิ่งเดียวที่พวกเขาคิดออก ถึงแม้จะเสี่ยงที่จะโดนไล่ออกก็ตาม ตำรวจเข้ามาเคลียร์ที่เกิดเหตุจนทุกอย่างจบลงด้วยดี ฮียอนกับคีจุนโดนเรียกเข้าสอบสวนทางวินัย ที่พวกเขาทำทุกอย่างโดยพลการ ก่อนที่จะเข้าห้องไป เขาขอโทษที่เคยมองว่าวิชาที่เรียนเป็นเรื่องตลกกับอาจารย์ และใช้ไม่ได้จริง วันนี้พวกเขารู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน เพราะมันได้ช่วยชีวิตของพวกเขาไว้ และถึงแม้จะโดนไล่ออก พวกเขาก็จะไม่เสียใจ เพราะได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดลงไป หลังการพิจารณาเสร็จ พวกเขาโดนลงโทษให้พักการเรียนแค่หนึ่งปี และถูกทัณฑ์บน ห้าร้อย ชั่วโมง ในระหว่างทำจิตอาสาลดเวลาทัณฑ์บนอยู่นั้น สาวสวยที่พวกเขาเคยตามสืบเพื่อช่วยเธอ เธอเข้ามากอดเพื่อขอบคุณ คีจุนกับฮียอนแย่งกันจีบสาว และทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยดี